สองเมตร
สองเออสองเมตรสองเมตรไป
โอ้ติ โอ้ข้างว่าย้ายไว้คือต้นนี้นะ อีก
เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
ว้าว
บูว่าสิสิสิล่วงหรือว่าสิลุ่ง
ถ้าปีนี้บ่ปลูกไสในปีหน้าก็มันใหญ่ บ่ซ้ำกันแล้ว <laughs> เมื่อยแฮง ไปตึกง่าย ปลาใหญ่ๆนะทุกคนเฮาบ่ได้ เกลืออาหารหยังเลยซุ่ม ข้าวสวย แต่ว่าตอนนี้คือแรงแล้ว
สาม
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI วันนี้คือเฮามาสวนมาเบิงอย่างพลาปีไก่เฮาปลูกไว้หั่นนะทุกคนพอมาขุดอันคุมที่สิมาปลูกปลูกไม้เด้
ปลูกซ่อม
ปลูกซอกเพราะว่าปีไก่ปลูกอันสองรอบหั่นนะรอบที่หนึ่งคือได้รอบที่สองมาปลูกขึ้นแบบว่าเอาต้นที่ว่าเป็นหยังก็
บ่งาม
น้อยๆแล้วก็ตาเขียวๆอะนะบ่ออกอันตามันเทื่อแล้วก็มาปลูกมันตายหมดก็เลยได้ขุดคุมไม้แล้วก็ปลูกซ่อมอีก
อืม
นี่
ปีหนึ่ง
ปีหนึงย้ายทำนี่นะทุกคน โอ้แม่
สองเมตรละ
โลสองเมตร
สองเออสองเมตรสองเมตรไป
โอ้ติ โอ้ข้างว่าย้ายไว้คือต้นนี้นะ อีก
เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
ว้าว
บูว่าสิสิสิล่วงหรือว่าสิลุ่ง
ผลผลิต
อืม ถ้าปลูกไปประมาณพันกว่า แล้วปีนี้สิปลูกเสริมอีกเนาะประมาณสี่ห้าร้อยก้าบาฝั่งนี้นะ ฝั่งตูบนี่ให้มันได้ประมาณ พันเจ็ดร้อยพันแปดร้อยเนาะนี่ เห็นบ่ตูบเฮาอยู่หั่นน้องป่าเฮาอยู่หั่น นี่ตั้งแต่พี่แม่นแม่นมัดนี่ นี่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  ลงไปลงไปลงไป อันนั้นก็พุ่นแม่นมัดพุ่นปีหน้าเนาะก้าว่าเฮาสิปลูกฝั่งนั่นเนาะกำลังตกลงกันว่า สิปลูกยางบ่หรือว่าสิปลูกหมากไม้บ่เนาะคิด คิดอยู่ต้องได้ลงทุนเป็นประมาณบ่ต่ำขั้นต่ำๆกว่าประมาณสามแสน สามแสนบาทนะ ที่ได้ลงทุนเนาะ ตอนแรกนะถ้าว่าปลูกยางได้ เพราะว่าขุดโขมขุดเส้นทาง ทางเบี้ยมันได้โอ้หลายๆอย่างเนาะแรงงานหลายเฮาได้จ้างหมดเด้ เฮาบ่มีแรงงาน ก็เลยว่าอย่างน้อยๆก็สองสามร้อยล้าน
ฉีดยาอันนี้เขาว่าบ่ตายนี่ตายแถวๆมื้ออันนี้เลยถึกแท้ๆนะ
ตายเอานี่ทึกนี่ อืม ฮักไหมฮักไหม
มื้อนั้นนะ
ฮักไหม
บ่ก็ได้ มันกำลังออก
อืม
โอ้ถ้าว่าผลผลิตมันได้แท้ๆนะ
นี่ อืม
เขาก็สิมี สิมีเงินก้อนละได้
อนาคต
อีกสิบปี
สิบปีข้างหน้าเป็น
อีกสิบปีข้างหน้า
เงินบำนาญ อันนี้เงินบำนาญ
แต่ว่านี่คือเราต้องได้ ปัดเองถ้าบ่ปัดก็เงินก็บ่มา
อืม แล้วก็นี่ โตเป็นเพียงเนาะ โตแต่ก่อนนั่นตัวเฮาจกน้องปลามันก็จะเป็นนาเกาเนาะได้ประมาณสี่สิบเป่านี่แหละเฮาก็จกทิ่มหมดให้น้องปลาสามสิกิน แล้วก็นี่ก็เป็นเพียงเพียงนี่ก็เป็นนาเกาหมดเฮาก็เฮ็ดอัน ปลูกผลไม้เต็มปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่เฮาสิปลูกเนาะ ปลูกถั่วหมดแล้ว
อ๋อบ่เอาก็ยาเป็นบ่เป็นก็ยาเนาะ
อืม บางชนิดเขาก็เริ่มกินมากแล้วคือเงาะบอลิ้นจีบอ เนาะพวกนี้ได้กินแล้วเด้อพวกกล้วยพวกมันอย่างไรกินแล้วเริ่มกินแล้ว
อืม
อันนี้คือเขาซิดหญ้า โอ
กิน้ยา
ซิดยาโอ้ยซิดหญ้า ซิดยาฆ่าหญ้ามึงเว้ย ตายหมดเลย เอาโบยูคันโบแม่นยาฆ่าหญ้าเนาะ โบไหว นี่ เป็นสองเฮกตาร์กว่า หรือถ้าเป็นไร่ก็ประมาณสิบสอง สิบสามไร่กว่า เกินสิบสามไร่สองสองเฮกตาร์ไปประมาณ ประมาณสิบสี่ไร่ เนาะเฉพาะฟังนี่นะฟังที่เขาปลูกอย่างพาราไว้นี่ อืม
ยางพาราน่ะตัวกวางหรือว่าตัวฟัน ตัวฟันเนาะ
ตัวฟานตัวเก้ง
ตัวฟันมากิน ยอดของมันน่ะกินยอดมัน
กินยอดมัน บักหลายๆตัวมาเนี่ย
ถ้าว่าบ่กินอันนี้มันจะสูงใหญ่กว่านี้เด้
อืม ตัวเก้งตัวเก้งมากินมัดตัวฟานหั่นนะพี่น้องเลย นี่บอนใดมันตายบ่ตายเขาก็บ่เสริม บอนใดมันตายเขาสิเสริม
นี่
ค่อยตัวเก้งตอนเช้านี่เห็นปะ
มันมาทุกมื้อน่ะ ทุกเช้า ตอนเฮามานี่มันไปแล้วเด้
มันมากลางคืนหน่อย
มากินอันนี้อืม มากินยอดมันถ้าว่าตัวที่มันกินบ่ฮอดน้ำจะอยู่ไว้แบบนี้ ตัวใดที่อยู่ตามมันกินหมด นี่ทุกคนอันนี้คือ ปลูกปีไก่คือกันแต่ว่า มันตายตัวใดสองไม้ ข้าปีนี้บ่ปลูกใส่ในปีหน้าก็มันใหญ่ บ่ซ้ำกันแล้ว
เฮาของเฮานี่ ระยะห่างระหว่างสองต้นเฮาปลูกประมาณสามเมตรกว่านิดนึงเด้ แต่ว่าปกติชาวบ้านเขาปลูกสองเมตรสองเมตรครึ่งสองเมตรห้าสิบนะ แต่ว่าเฮาปลูกห่างไว้นิดนึง เนาะปลูกห่างไว้ก็ดียางออกหลาย แต่ว่า กินพื้นที่หลายหลาย
ขุดไว้แบบนี้แล้วก็เราจึงเอาเบี้ยมาปลูกใส่ปลูกใส่ ชาวสวนเต็มตัวแล้วจ้า
อยู่พี่มีคนจ้างปาดเนาะ มีคนจ้างปาดสมมติว่าฮอตอนาคตฮอตยามปาดนะนะ แบ่งกัน
คนละครึ่ง
สองส่วนผู้ละครึ่งเนาะ สมมติปาดได้หนึ่งแสนบาทเอาก็หารกันผู้ละได้ห้าหมื่นอันนี้นะ แล้วก็ หลังจากปาดแล้วเราก็ให้เขาทางทางหญ้า ประมาณนี้ มีคนจ้างปาดหลายหลาย
เราก็เลยปลูกไว้เนาะ
เพราะว่าหลายคนมันบ่มีดินบ่มีบ่มีดินให้ปลูกเลย แล้วว่าจ้างปาด
<laughs> เมื่อยแฮง หน้าแดงเลย อันนี้บ่เคยหน้าแดงจะเทื่อหน้าจืด <laughs> เฮ็ดเวียกเมื่อยก็หน้าจืด โอ้ ได้ขุดหลายเติบเนาะได้ปลูกซ่อมหลายร้อย อู้บ่ไหว ต้นหนึ่งสองต้นพอไหวอยู่แต่ว่านี่
ราคาแพง ต้นหนึ่งนี่พี่สิบแปดพันกีบ
ตกอยู่เท่าใด
สิบแปดพันวะ สิบพันก็ตกอยู่
เจ็ดบาท
สามหกสิบแปด บาทหนึ่งหกร้อย บาทหนึ่งหกร้อย สิบบาทก็หกพัน สามบาทสิบสอง โอ้สามสิบบาท
ต้นหนึ่งเนาะ
อืม
ต้นหนึ่งประมาณสามสิบบาท
อืม
แล้วเราเราได้ปลูกซ่อมประมาณสี่ห้าร้อย
บ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะ
ประมาณสองร้อยกว่า
ก็หมดไป
แต่ว่าเราสิปลูกสิปลูกเพิ่มเพิ่มปีนี้อีกประมาณสามสี่ร้อย
นี่อยู่เทิงอัน ตูบหั้นนะเราสิปลูกเพิ่ม
แล้วก็ยกกล้องมันด้วย
สองแถวสามแถวสองแถวเนาะ
สามเที่ยว
สามแถวแล้วก็อยู่กองนี้แล้วก็อยู่บอนห้องอันนี้อยู่บอนห้วยอันนี้นะ มีทางไหม โอ้เฮ็ดเวียกมาใหม่ๆชมวิวจ้าทุกคน วิวสีเขียวทั้งพุ่น ปีหน้าเราปลูกข้าวให้อีกแถวนั้น พอเราสิทางสิปลูก ยางพารา แล้วก็ปลูกมักอะไรทำไมกินเนาะ <laughs> เมื่อย นี่ทุกคนกลับมาจากเวียกเมื่อยๆค่ะก็มากินมักม่วง มักม่วงตัวนี้มันหล่นหมดน่ะ อันนี้บ่แม่นเก็บเองได้มันหล่นมาหมดเลยนี่ก็คือกัน นี่เต็มถุงทุกมื้อ สิบ่มีอันกินแล้วมันหล่นหมด เดี๋ยวสิปอกนี่กินกัน
นั่น
ซิมเบิ่งแซ่บได้
อันนี้เขาไม่ได้ปลูก เจ้าของเพิ่นปลูกไว้ เจ้าของเก่า เจ้าของดินเก่าเนาะ
ผู้นำสะดวกสุดเดี๋ยวนี้ ในระหว่างอา akhanoi ตึกเบ็ดตึกปลาอยู่เนาะเราก็สิมาตัดฟืนดังไฟถ่าเพื่อสิปิ้งปลากินกันเนาะทุกคน มีแมงหลายๆ คนตอนนี้คือเราสิไปเบิ่ง akhanoi ตึกเบ็ด ไปเบิ่งนำกันว่าได้จักโต นี่น้องปลาของเราปล่อยปีทำอิฐแล้วก็บ่ได้ปล่อยเลยเฝ้าได้ตกอ่ะ เอาเสียดายปล่อยปีทำอิฐแล้วก็บ่ปล่อยเลย กินได้สองสามปีละอู้นี่ได้หลายโตเติบได้แล้วที่ไอ้ได้แล้วบ่ต้องตึกแล้วตึกหลายก็สิหมด
นี่แล้วก็เอากลับไปแล้วก็ตอนแรงก็ต้องเอา
นี่ทุกคนเอ้ยปลาใหญ่ๆโอ้ยได้สี่ตัวสิปิ้งกินเนี่ยถ้าเอาตักแตนมาแต่อยู่บ้านนะบ่ได้ซอกอยู่นี่มันก็เลยตึกง่ายปลาใหญ่ๆนะทุกคนเขาบ่ได้เกลืออาหารหยังเลยส่งนี่
สองปีแล้ว
สองปีแล้วบ่บ่ได้เกลือเฮาเกลือปีแรกแล้วก็มันก็อยู่ได้แบบนี้เลยนะปีแรกตอนยังน้อยๆเฮาก็เกลืออาหารให้มันเกลือห้ามให้มันแล้วก็จากนั้นคือบ่เกลือเลยนี่เราปลูกกล้วยใส่
ปีนึงละ เยอะนะ
ปลาซิวหลายหลายคนหลายเลย
เป็นหมื่นเป็นแสนโต
เป็นล้านโตเลย
ไม่เห็นถึง
เนาะ ปลาสุกแล้วทุกคนปลาเผาปลาเผา จนใหม่ ตาออก เดี๋ยวเขาเลยสิเฮ็ดเมนูอิหยังก็
จำเจียว
ตำแจ่วจ้ำ นี่มักเดยมักเดือมักเดือล่ะ มักเดือ อ่อนๆ กับใบนี้
ใหญ่
นี่ เมนูสำหรับมื้อนี้ก็คือมีมะม่วง มีมักเดือยอ่อนๆ ตามเจียวปลา
ปลา อืม
อร่อยแซ่บ แล้วก็เผาปลา นี่เราเอานี่มากับใส่นี่แซ่บ น้ำลายไหล หิวข้าวแห้งแล้ว แล้วก็ยังมีสองโตยังเผาอยู่อันนั้นมันแบ่งให้น้องของขวัญกิน
อืม
น้องของขวัญคือมักปลาสุดๆเลยเนาะ
เมื่อโตเมื่อโต
กินมือละโต กินตัวใหญ่ๆนะกินได้แบบว่าหมดเลยนะ คนเดียว โอเค กินข้าวน้ำกันเด้อทุกคนเด้อ ข้าวสวย แต่ว่าตอนนี้คือแรงแล้ว
สามโมง
สามโมงยัง
สี่โมงยัง
แล้ว สี่โมงยังแล้ว <laughs> ก็กินข้าวสวย ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้าทุกคน ตอนนี้สิกลับบ้านแล้ว ก่อนกลับบ้านเราก็ไปเอาเกลือให้ตู่ควายตู่งัวของเรากันเนาะ กำลังกินหญ้าอยู่ แม่มจีฮะเบียก็
แม่มาห้องยัง